สวัสดีพี่น้องที่รัก โลกของเราที่จำลองมาจากสวรรค์ ย่อมทราบดีเช่นที่สวรรค์ทรงทราบดีว่า อะไรคือความสวยงามที่พระทรงตั้งพระทัยสร้างขึ้นมา ดังนั้นเมื่อความน่าเกลียดปรากฏขึ้น ทุกคนก็ย่อมมองออกพี่น้อง อะไร คือความดี ดังนั้นเมื่อความชั่วปรากฏขึ้น ทุกคน ก็ย่อมมองออกเช่นกัน และในโลกที่จำลองมาจากสวรรค์นี้ ย่อมต้องมีความมีอยู่จริง กับความไม่มีอยู่จริง ทำให้เราเห็นว่าอะไรที่มีอยู่จริง เมื่อเทียบกับอะไร ที่ไม่มีอยู่จริง และอะไรที่ไม่มีอยู่จริง เมื่อเทียบกับอะไรที่มีอยู่จริง ย่อมต้องมีอะไรที่ทำได้ยากเพราะเป็นความดีแท้ กับอะไรที่ทำได้ง่ายเพราะเป็นความดีเทียม ที่ทำให้เรามองเห็นว่าความดีอยู่ตรงไหนกันแน่ เห็นว่าใครทำดีจริง ใครแซง ว่าทำดี ย่อมต้องมีอะไรที่ยาวกับอะไรที่สั้น ที่ทำให้เรามองเห็นว่าสั้นยาวในชีวิตคนเราขึ้นอยู่กับอะไรแท้จริงกันแน่ ภายนอกหรือภายใน ทั้งสองอย่างต่างทำให้เห็นกันและกัน จะเกื้อกูลกันก็ได้ถ้ามีความดีอยู่ระหว่างกัน จะขัดกันก็ได้ถ้าปราศจากความดี ย่อมต้องมีอะไรที่สูงกับอะไรที่ต่ำที่ส่งเสริมกัน หรืออาจทำให้เห็นถึงความแตกต่าง ย่อมต้องมีโน้ตอันไพเราะ กับเสียงที่เปล่งออกมาเฉยๆ ที่ทำให้ทราบ ว่ามีเสียงที่แตกต่างกันแต่เอื้อกัน ชวนฟังแบบไพเราะและชวนฟังแบบเรียบๆหรือที่ชวนฟังและไม่ชวนฟัง ย่อมต้องมีข้างหน้าและข้างหลัง ที่ต้องตามกันมาแบบนี้เสมอ ดังนั้นแล้วพี่น้องที่รัก ผู้ฉลาดในการใช้ชีวิตในโลกที่จำลองมาจากสวรรค์ และเห็นว่ามีสิ่งที่ต่างขั้วกันอยู่ในโลกใบนี้อย่างนี้ เขาย่อมดำเนินชีวิตของตน เขาย่อมใช้ชีวิตของตน ใช้วันเวลาอยู่กับความต่างขั้วของโลกนี้ด้วยความเข้าอกเข้าใจ เขาย่อมไม่ตัดสินใจทำอะไรเพราะจ้องอยู่แต่ว่าขั้วไหนสำคัญกว่าขั้วไหน แต่เขาจะมองดูทั้งสองขั้วอย่างเข้าใจ ว่าต้องมีอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อนด่วนตัดสินใจ ที่จะทำอะไรอย่างผลุนผลัน แต่เขาจะรอว่าจะต้องทำออกมาจากความเข้าใจดีๆอย่างไรก่อน จึงทำให้เขากำลังทำอะไรโดยยังไม่รีบร้อนที่จะทำอะไร เขาจึงให้คำแนะนำด้วยการรอก่อนที่จะไม่พูดอะไรเร็วเกินไป ทำให้การแนะนำเพื่อความดีของโลก โดยไม่ด่วนพูดอะไรที่จะส่งผลไม่ดีออกไป เพราะเขาเป็นแบบนั้น เขาจึงทำให้โลกใบนี้เคลื่อนไปด้วยความเป็นตัวของตัวมันเองที่มีสองขั้วอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยที่เขาไม่ต้องรีบร้อนไปจัดการอะไร ทุกส่วนค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แม้มีความต่างขั้วแต่ก็พยายามที่จะเข้าใจกัน อยู่ด้วยกัน โดยที่ตัวเขาไม่รีบร้อนเข้าไปแทรกแซง ด่วนตัดสินว่าขั้วไหนผิดขั้วไหนถูก จนทำให้โลกต่างขั้วหลงลืมประเด็นในการมีของตน ว่าเกิดมาเพื่อทำให้ทั้งสองมีกันและกัน เขาแค่ อยู่ ในท่ามกลาง สองขั้ว ด้วย การเป็นตัวเขา ที่เข้าใจความต่างขั้ว และ เชื่อ ในการ อยู่ร่วมกัน ของต่างขั้ว ด้วย ความรัก ความเข้าใจ ที่มีต่อกัน แค่ เขา เป็นเขา ที่เชื่อ อย่างนี้ และ ไม่เชื่อ ในการ ไม่รักกัน เพียงเท่านี้ ก็ ทำให้ บรรยากาศ ในระหว่าง ต่างขั้ว ค่อย ลด ทอน ความร้อนแรง ลงไปแล้ว และภายหลัง จึงค่อย แสดงตัว ออก ชัดๆทีละน้อย ว่า เชื่อ ในความรัก อย่างไร เท่านี้ โลก ก็ จะเปลี่ยนแปลง โลกต่างขั้ว จาก ความขัดแย้ง ไปสู่ ความรัก สมัครสมาน สามัคคี กันได้ ในที่สุด โดยที่ ไม่ต้อง รีบ ด่วน ตัดสิน ผิดถูกอะไรทั้งสิ้น เขาอยู่ในโลกที่ดำเนินไปอย่างที่ตัวเขา ไม่พาให้โลกเป๋ ไปทางไหนอย่างนี้ เพราะหนึ่งเขาเฝ้ามองดูโลกอย่างเข้าใจ ไม่ทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของโลก เป็นผู้จัดการโลก เป็นเจ้า แห่งโลก ราวกับว่าโลกนี้จะอยู่ไม่ได้ ถ้าปราศจากคนดีๆเก่งๆ อย่างเขา เพราะฉะนั้น โลกจะขึ้นเขาลงขั้วอย่างไร จะก้าวหน้าหรือตกต่ำไปแค่ไหน ตัวเขาที่เข้าไปในโลกก็เข้าไปเหมือนไม่ได้เข้าไป และออกมาโดยไม่เอาอะไรติดไม้ติดมือ หรือ เอาความห่วงกังวล กลับออกมาด้วยเลย เขาเป็นของเขาอย่างที่เป็นตั้งแต่เข้าไปในโลก เขาเป็นเขาอย่างที่เป็นตั้งแต่เข้าไปในโลก และเดินออกมาเป็นอย่างที่ตัวเองเป็นเหมือนเมื่อตอนที่เดินเข้าไป เขาไม่ต้องการอะไรตอบแทนจากโลกแม้แต่น้อยเพื่อให้ตัวเขาอยู่ได้ และเขา ไม่ คิด กังวล ร้อนรุ่ม ว่าโลก จะอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเขา พี่น้องที่รัก เพราะเขาทำงาน โดยไม่ทำงานแบบที่คนอื่นทำอย่างครอบครอง และทำให้งานในโลก และด้วยวิธีการทำงานแบบนี้ ได้ทำให้โลก ได้ทำให้งานในโลกเกิดผลงามขึ้นมา ดังนั้นตัวเขาจึงไม่ต้องยึดติดผูกมัดว่าจะต้องอยู่ตรงนั้นในโลกตลอดไป เขาไม่เคยคิดว่าโลกต้องเป็นของเขา เขาคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ดูแลโลกใบนี้ได้ ไม่มีใครทำได้ดีเท่าเขาอีกแล้ว เช่นนี้เมื่อเขาไม่เคยมีโลกไว้ในครอบครอง เขาไม่เคยคิดยึดติดผูกพันกับโลก เขาจึงไม่เคยจะต้องสูญเสียโลก จากหนังสือเต๋าเต็กเก่ง โดยเล่าจื้อพี่น้อง เปาโลเคยพูดและทำด้วยความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ มาบัดนี้ท่านเลิกยึดมั่นในตัวเองแล้ว และบอกให้ผู้คนไปทำอย่างที่ควรจะทำ ถ้าหากพระดลใจอะไรให้พวกคุณทำ ก็จงทำอย่างนั้นเถิด คนเราทำอะไรไม่เหมือนกันหรอก เพราะพระสร้างมาไม่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าใครจะคิดพูดทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยู่ในทำนองของโลกที่จำลองมาจากสวรรค์แล้วก็ ถึงมันจะประสานกันยากสักหน่อยในโลกที่ต่างจิตต่างใจเพราะบาปกำเนิดอย่างนี้ ก็ยังดีกว่าต่างคนต่างจะเอาความคิดมุทะลุดุดันของตัว เหมือนที่เปาโลตัวท่านเอง เคยคิดเองเออเองโดยไม่ฟังพระเลย ไม่คิดจะฟังเพื่อที่จะหยุดความคิดคำพูด และการกระทำของตัวซะก่อน ก่อนที่จะไปคิดพูดและทำอะไรลงไป ที่จะทำให้โลกที่แย่อยู่แล้ว แย่หนักเข้าไปอีก หนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 13 ข้อ 13 ถึง 25 บทเทศสำหรับวันพฤหัสบดี ปัสกา เทศกาลปัสกา สัปดาห์ที่ 4 ก็ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ